ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนนะครับชอบทานสปาเกตตี้กับมีทบอลนะครับผมเอามาฝากเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มีความเบาบางลงนะครับแล้วก็ทานกันได้ทั้งครอบครัวด้วยและนี่ก็คือสปาเกตตี้กับมีทบอลไก่ครับเริ่มจากการทำมีทบอลไก่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะใส่นมลงไปในเกล็ดขนมปังครับ ส่วนเห็ดหอมเป็นเห็ดหอมแห้งเราแช่น้ำจนนุ่มบีบน้ำออกหั่นแล้วก็สับหยาบๆนำไปผสมกับส่วนผสมของเนื้อไก่บด ตามด้วยเกล็ดขนมปังที่เราเตรียมไว้ ไข่ไก่ กระเทียมสับ ใบไทม์ ชีสพาร์มาซาน เกลือ และพริกไทย นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนโต๊ะตักส่วนผสมขึ้นมาปั้นเป็นก้อนให้สวยงามดีทำซ้ำจนหมดครับ ใส่น้ำมันรำข้าวลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เนยตามลงไป หลังจากนั้นก็นำมีทบอลไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ เราก็ปรุงให้มีทบอลไก่ของเรานะครับมีสีด้านนอกที่สวยแล้วก็สุกดีครับผมจะนำออกมาพักไว้ก่อนครับ ต่อกันเลยครับด้วยตัวของซอสนะครับซึ่งเป็นพาสต้าซอสที่เราจะเอามาคลุกกับมีทบอลครับตั้งน้ำมันให้ร้อนดีครับ ใส่หอมใหญ่สับลงไปผัด จนหอมมีลักษณะนุ่มและใส ตามด้วยกระเทียมสับครับผัดต่อเล็กน้อยให้กลิ่นหอมดี หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำส้มสายชูบาลซามิกลงไปตามด้วยมะเขือเทศเข้มข้น ผัดเล็กน้อยครับ แล้วจึงตามด้วยมะเขือเทศบด1กระป๋องครับตามด้วยน้ำสต๊อกไก่ แล้วก็ใบไทม์สดครับ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย หลังจากนั้นก็ลดไฟลงแล้วเคี่ยวเล็กน้อยครับเอาละครับซอสยังไม่ต้องเข้มข้นมากนะฮะผมยกออกจากความร้อนครับเรากลับมาที่ตัวมีทบอลไก่ของเรานะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็จะเอาตัวซอสเนี่ยครับใส่ลงไปในมีทบอลไก่ครับเราจะค่อยๆนะครับเคี่ยวนะครับไปด้วยกันเลยครับเพื่อทำให้ตัวซอสเนี่ยครับเคลือบตัวเจ้ามีทบอลได้ดีไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับและสำหรับตัวพาสต้านะครับวันนี้ผมเลือกใช้เส้นสปาเกตตี้ครับถ้าจำชื่อหรือว่ากลัวสับสนไม่แน่ใจในเรื่องของขนาดจำเป็นหมายเลข3ก็ได้นะครับเส้นพาสต้าที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องทำจากแป้งสาลีดูรัมครับจะเป็นแหล่งของโปรตีนอย่างดีทีเดียวครับเอาละล่ะสำหรับสูตรนี้นะครับค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งนะฮะทานกันได้หลายคนเลย5คนอะไรอย่างนี้ยังได้เลยนะครับผมใช้เส้นครึ่งห่อเลยครับ ใส่ลงไปในน้ำนะครับ อย่าลืมนะฮะว่าเราจะต้องใส่เกลือลงไปด้วยเยอะๆครับสำหรับเส้นสปาเกตตี้นะครับเราใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente เป็นเวลาทั้งหมด 10 นาทีครับสำหรับตัวซอสนะครับตอนนี้ก็เข้มข้นขึ้นแล้วนะครับเราใส่โหระพาครับแต่เป็นโหระพาแบบอิตาเลียนนะฮะ เส้นได้แล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ที่เหลือเราก็พร้อมที่จะตักเข้าจานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งทางเลือกของจานพาสต้าดีๆที่ผมมั่นใจว่าเด็กๆจะต้องหลงรักอย่างแน่นอนและนี่ก็คือสปาเกตตี้กับมีทบอลไก่ครับ